ไม่ต้องแอบเลี้ยงสัตว์แล้ว เพราะที่นี่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เลย แถมยังอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที โชคชัยสี่ถึงแม้ตอนเข้าอาจจะดูน่ากลัว มีใบแจ้งหนี้เต็ม mailbox แต่บอกเลยว่าข้างในตัวลิฟต์คือไม่น่ากลัวเลยทุกคน นี่เขาดูแลให้อย่างดี เราถือเจ้าแฮมโชว์เลย ว่าเลี้ยงสัตว์ได้จริง ๆ และที่สำคัญคือห้องสวยมาก จัดสรรพื้นที่ได้ดีสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่น โซฟานิ่มนั่งสบาย บรรยากาศดีมาก ที่เราชอบเลยคืองานผนังเขาตกแต่งมาให้สวยงามสุดๆ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเลย แถมเขายังใช้บานเลื่อนกั้นแบ่งโซนชัดเจน ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีมาก อีกอย่างเราชอบตู้เสื้อผ้าหลังนี้มาก เพราะมีกระจกในตัว ถึงแม้ตัวห้องจะตกแต่งให้ดูหรูหรา แต่บอกเลยว่าให้ความรู้สึกอบอุ่นมาก ใครที่มีสัตว์เลี้ยงบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน และไม่ต้องกังวลเรื่องของมูลสัตว์ เพราะกระเบื้องของเราเป็นแบบ เอส พี ซี ทนทานแล้วก็กันน้ำสุดๆ แล้วก็ให้แอร์ไปด้วย ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเป็น heat stroke เปิดแอร์ได้เลยสบายๆ ถัดมาก็จะเป็นระเบียง ที่บอกเลยว่าโซนนี้สามารถทำอาหารแล้วก็ซักผ้าได้เลย แถมบรรยากาศก็ดี เพราะวิวโปร่งโล่งสบาย บอกเลยว่ารับลมตอนเช้าฟินสุดๆ ส่วนโซนห้องน้ำก็แบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน มีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน บอกเลยว่าห้องสวยเฟอร์ครบ พร้อมอยู่เลี้ยงสัตว์ได้ ในราคาผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาท ต้องรีบจองแล้ว แล้วทักมานะ